แจงอุ้ย <laughs> ติด มองติดติดจริงๆ ติด อ๋อพี่รีบไปห้องน้ำ พี่จะเข้าประตูนี้เหรอพี่นี่หลามเองพี่ แจงอุ้ย <laughs> ติด มองติดติดจริงๆ ติด แจง แจง ฮะ จิ๊ก แจง เอ้าทำไมมันแคบจังเลยวันนี้ อุ้ยขูด อุ้ย ขูดตรงนี้อีก อุ้ยขูดอีกนะ อุ้ยขูดอีกนะ แจง โอ้ยเนาะ พี่อูงงเลยแจงทำไมเอ็งมาจากตรงนี้ อูงงอ้าวทำไมจุ๊บแจงมาตรงนี้ล่ะ โอ้ อูงงเลยอะดิมาได้ยังไง งงเลยอะดิ ภาพนั้นยังติดตาอยู่เลยภาพแบบพยายามเข้าอยู่ โอ้ย แล้วดูนี่ร่องรอยการขูด ร่องรอยการขูดของเธอ ดูสิ เอากล้วยให้พี่อูกินหน่อยครับ แจงเองสุดยอดมาก เธอทำได้ยังไง แจงเธอทำได้ยังไง จิกเร็วพี่อูเขาขอแล้วลูก มา ดูพุงลูกหน่อยเจ็บไหมได้เดี๋ยวดูให้ ฮะ
ทำเค้กให้พี่อูหน่อย
อ๋อเดี๋ยวให้พี่อูกินก่อนแป๊บนึงลูก จิ๊กกับแม่จอดรถไว้กลางถนนเลยอ่ะ อ่ะอู้
ให้กินกับมือเลยครับ
ดูอูก็เล่นโคลนอยู่ ไหนขอดู ร่องรอยการถลอกไหม เธอก็ทำไปได้ ขอดูอีกข้างหนึ่งก่อน อย่าหาทำนะแจง ตอนนี้อาจจะเข้าได้ในอนาคตน่ะอาจจะไม่ได้แล้วนะ เธอจะเขมวอีกไม่ได้นะ ครับ วันนี้ขี้เกียจเปิดประตู พอดีเห็นประตูเล็กเปิดอยู่ก็เลยเข้ามาเลยนะคะ อ่ะปวดอืดเข้าห้องน้ำก่อน อ่ะปวดอืดแล้วเข้าห้องน้ำก่อน